วันนี้เรียกได้ว่าเราจะไปในจุดที่โคตรอเมริกา Hello ขอต้อนรับสู่ตอนใหม่ด้วยกันที่เบลสั่งน้ำมูกพอดี วันนี้เรียกได้ว่าเราจะไปในจุดที่โคตรของโคตรของโคตรโคตรอเมริกา นั่นก็คือเทพีเสรีรูปนะครับผมครับผมแล้วก็เป็น
ภาพ
Wall Street แล้วก็
เพราะว่าเราเป็นนักลงทุน
ใช่นักลงทุน
เราลงทุนตาละ100ถ้าเด้งขึ้นมาเราก็จะได้ 200
โอ้ยได้คูณเนี่ยถ้าเก้าเด้งอะ
900
ไอ้บ้าเอ้ยนั่นมันไพ่บ้าบอ เดี๋ยวเรารอรถไฟครับ แล้วก็ไปกันส่วนนี้สมาชิกเหลือแค่4คนนะครับ อีก2คนตาย นะฮะตายไปแล้วไปดูไป
อ่ะ
ถึงแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่เรือมันจะมีเรือ 2 แบบนะครับ แบบแรกคือจ่ายตังค์ประมาณ 25 US เรือเนี้ยจะนั่งไปที่เกาะ Liberty of State เลยก็คือขึ้นเกาะได้ แต่อีกแบบหนึ่งจะมีเรือฟรีอยู่นู่นไปไกลอีก อันเนี้ยเรือมันจะแค่ขับผ่าน แต่ว่าจะเห็นวิวถ่ายรูปได้จะเห็นเทพีเสรีภาพไกลๆ และแน่นอนครับเรามาทั้งที
เราต้อง
เลือกนั่งฟรีสิวะเฮ้ยแปมแปมไม่ใช่เราเลือกเสียตังค์ครับเพราะว่าเรามีเงินป๋ารวยป๋าก็จะพาขึ้น แต่นี่คือแม่ป๋าเองนะครับมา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 โอกาซัง
แกคือใครอ่ะ
ตอนนี้อากาศเท่าไหร่
ตอนนี้หนึ่ง
1แต่หนาวมากอะ
แต่ feel like ไม่รู้นะ
Feel like -3
อ๋อ feel like -3 ไม่เท่าไหร่นี่ก็ธรรมดา
อ๋อ
วันแรกที่เรามาถึง feel like คือ-7นะ
หรอโอ้
ไม่ไหวเลยตอนนั้น
ไหนขึ้นทางไหนอะทางนี้หรือทางนู้นทางนู้นหรือทางนี้
เรานั่งดาดฟ้าเรือด้วยนะไม่นั่งข้างล่าง
ดาดฟ้าเอาให้ลมมันตีหน้าเอาให้หน้าแหกกันไปข้างหนึ่งว้าว
อันนี้ก็คือเราสามารถ print ticket มาได้ก่อนเลย ถ้าสมมติว่าไม่ปรินต้องมารับตอนเช้า
ใช่ ขึ้นมาบนเรือแล้วนะครับตอนนี้ โอเคครับตอนนี้อยู่บนเรือแล้วนะฮะ
หนาวบอกมึนๆหน่อยนึงนะ
มือมันโค้งมากแต่ว่านี่เขานั่งกี่นาทีถึงอะไม่น่าจะนานที่อยู่นู่นเอง
ประมาณ3 ชั่วโมง
ไหนเทพี
ดีดีให้ออกไปตรงแคริบเบียนเลยแซ่บ้าบอนะฮะตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับอย่าเอาวัตถุไวไฟขึ้นมานะครับผมสเปรย์ฉีดตัวเนี่ยก็ไม่ให้ผมก็เดินออกไปแล้วรอบหนึ่ง
แถวจะขึ้นเรือเหรอเนี่ย
ใช่
ตายแล้วนะ
คุณไม่ต้องห่วงเลยว่ามันต้องร้อนนะมันต้องหนาวแข็งตัว
น้ำมูกจะแข็งเป็นหิมะแล้วเนี่ย
คนก็จะมาบนเกาะนี้กันก็มาถ่ายรูปบางคนก็ขึ้นไปข้างบนยอดนะครับของเทพีเสรีภาพแต่เราไม่ขึ้นนะมันเหนื่อยเราแวะมาดูถ่ายรูปข้างหน้าจบเจ้าไม่เล้าหรือกลับบ้านกันนะหนาวมากหนาวจริงๆรู้จะไปไงมันโคตรหนาวเลยไป สิ่งที่เห็นนะครับทุกคนก็จะถ่ายรูปชูแขนหนึ่งข้างไหนไหน
ดูหน่อย
เอ้ย reference เหรอ reference ว่ะ before after เหรอ เขาเคยมาแล้วตอนเขาเป็นเด็กนะครับตัวเล็กๆเขาก็จะมาถ่ายซ้ำในจุดเดิมวันเวลาผ่านไปคือความลงทุนในการถ่ายรูปโอ้ยหนาวขอดูหน่อย
ไปแดกกันดีกว่า
ใน
ให้มาดูก่อน
ได้อยู่สุดยอดนะ ปะติ่งเทงเรากลับมาแล้วครับด้วยความปลอดภัยอุ้ยตะคริวกินแขน <laughs> หนาวมากฮะแล้วก็ถุงมือผมหายไปแล้วไม่รู้หายไปตอนไหนเรียบร้อยใครอยากไปดูนะครับตอนกลับเนี่ยมันจะแวะอีกเกาะหนึ่งชื่อว่าเอลิชหรืออะไรสักอย่างนะอย่าเพิ่งลงแต่ว่าบางคนอยากเที่ยวก็เที่ยวได้มันเป็นเกาะเล็กๆก่อนถึงเนี่ย
สวยนะ
Bounce with it, just bounce with it. Everybody wanna come, I'm announcing it.
ปาติเท่งตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านนะครับชื่อว่า Luke's Lobster เมนูก็คือเป็น lobster เนี่ยห่อด้วยขนมปังมี lobster มีปูมีกุ้งแต่ว่าเราสั่ง lobster ไปซึ่งคุณกับสมาเทปบอกว่าอร่อยมาก
นี่คือคนแพ้อาหารทะเลแต่ยอมสั่ง
ยอมกินเหรอยอมตายเหรอ
<laughs> มันมีสาขาที่โตเกียวด้วยนะ
นี่คืออาหาร แห่งบ้านทรายทองเรามาลองชิมดีแก่ อุ้ยอร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะผมมีนี่นะครับซุปหอย อุ้ยอร่อยอ่ะเฮ้ยแป๊บเดียวคนเต็มแล้วอ่ะดูดิ เย้ welcome และตอนนี้เรามาถึงแล้วครับโซนนี้เขาเรียกว่า Wall Street ตรง Wall Street เนี่ยก็คือ
Stock Market
ใช่คือตลาดหุ้นอะเวลาเห็นในหนังอะแบบเกิดเหตุการณ์มันโผล่ที่ Wall Street แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น landmark Wall Street เขาเรียกว่า Charging Bull ก็คือเป็นรูปปั้นวัวเขาบอกว่าให้เอามือไปลูบที่อัณฑะวัวแล้วจะรวย
แต่เราต้องแทรกตัวเข้าไปเพราะคิวยาวมาก
ใช่ โอ้ สาบานว่านี่คือคิว
มีต่อแถวถ่ายกับต่อแถวจับ
คุณจะต่อเหรอแถวยาวนะ
แต่รวยใช่ไหม
เออแต่รวยอ่ะ
ไม่เอาอ่ะไม่ชอบไม่งมงายไม่งมงายอะไรพวกนี้ไม่เชื่อเลยว่าจะรวย
ไม่เชื่อเชื่อไหม ไม่งมงาย นี่โอ้นี่ไม่งมงายไม่งมงายไม่เชื่อไม่เชื่อ ในที่สุดก็ถึงตาเราแล้วนะครับหลังจากรอคอยมามากกว่า 20 นาทีเราก็จะได้รูปไข่กระทิงความมหัศจรรย์ของต่างชาตินะครับอย่างหนึ่งเลยที่ผมสัมผัสได้คือตอนนี้มันเป็นแถวได้โดยไม่ต้องมีคนมาคุมอ่ะเป็นแถวโดยอัตโนมัติ ไม่เชื่อเนาะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อเพราะว่ารูปเสร็จแล้วก็อย่างเงี้ย
โอ้รวยเฮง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 
สาธุ
โอเคฮะเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่ Brooklyn Bridge สะพานบรูคลินหนึ่งในสะพานชื่อดังแต่เดินขึ้นไปนะแต่ไม่ได้ข้ามนะเพราะว่าไกล คนเยอะมาก มีเพลงฟังด้วยข้างๆก็มีของขายนะฮะอารมณ์แบบที่ท่องเที่ยวปกตินี่แหละมีของขายข้างทาง การจะถ่ายรูปได้เราต้องหนีตามแดดไปเรื่อยๆฮะ
เฮ้ยสุดยอดตรงนี้ดีเลยแก
นั่นแหละครับ เรียบร้อยถ่ายรูปแล้วสวยมากตรงนี้ คือช่วงอาทิตย์ตกอ่ะมันจะสวยมากแต่ว่าต้องรีบถ่ายว่าแสงมันขยับไปเรื่อยๆตามตึก ถ้าเกิดว่าถ่ายไม่ทันก็
ก็ไม่ทันอ่ะ
ใช่ก็จะอดได้ เหมือนฉันนี่ไงล่ะ ฮะ
ขอโทษ
สารภาพมา
ถ่ายไม่ทันแสงหมดแล้ว
ฮัลโหลเช้าวันใหม่ฮะ ตอนนี้ครับเรามากันที่สถานี Grand Central เป็นสถานีรถไฟแต่ว่าข้างในมันยิ่งใหญ่อลังการนะเขาก็เลยเหมือนเป็นจุด checkpoint อันหนึ่งที่คนมา แล้วก็เราเพิ่งตามมาแหละ แต่ว่าเขาอยู่ตรงไหนกัน ก็ไม่รู้
ไหมเหรอ
เป็นไงฮะ
ใหญ่มาก ใหญ่โตโออารู้ละ
OR เนี่ย O R R O
โออา
เราจะไปร้านที่มีชื่อว่าอะไรนะ
Serendipity
Serendipity
เป็นความหมาย
แปลว่า
การพบโชคโดยบังเอิญ
เฮ้ยจริงปะเนี่ยโอ้ยมีดอกไม้ข้างทางด้วย
สักแซด อุ้ยน่ารัก
อันนี้ข้างหน้าจะเป็นร้านแบบโซนแบบมีร้านสวยๆ เก๋ๆ มีดีไซน์ อ้าวเหรอ เลยแล้วเหรอ โอ้โห วันอาทิตย์นะเนาะ
อ๋อวันอาทิตย์อ่ะ
ตัดใจกันเถอะ
ฮะ
เราไปกันต่อ
ฮะ
ที่ร้านต่อไปเลยเราถึงแล้ว
ครับผมจบกันเท่านี้เลยครับ
จบการรีวิวแค่นี้ค่ะ
โอ้ดูคิวแล้วนี่คือแบบนะแจกฟรีอ่ะ เดี๋ยวเราลองดูว่าไปร้านไหนอีก ถึงแล้วครับที่เขาบอกว่าเป็น Apple สาขาที่สวยที่สุดในโลกเหรอเนี่ย โอ้พนักงานแบบสีแดงอ่ะ แล้วเยอะที่ นี่คืออาณาจักรของ Apple เลยดีกว่านะครับ หลังจากที่เมื่อกี้เรานะเสียเงินเสียทองกันไป ตอนนี้เราถึงหน้านี่ครับ Trump Tower ถึงข้างในแล้วนะครับ นี่คือ Trump Tower จะบอกว่ามันเป็นตึกที่แบบตรวจ security แบบแน่นหนามาก เหมือนแบบถ้าโกรธทรัมป์อาจจะมาทำอะไรที่ตึกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยอ่ะตรวจแบบค่อนข้างแน่นข้างหน้ามีแบบทหารอ่ะมี police แบบถือปืนแต่เดี๋ยวจะมานั่งเล่นคาเฟ่ในนี้กัน จริงแล้วทรัมป์เนี่ยเป็นนักธุรกิจที่แบบเก่งแล้วก็รวยทำด้านอสังหา แล้วก็ทรัมป์เนี่ยเคยล้มละลายมาแล้วด้วยพลิกกลับมาได้แล้วก็รวยกว่าเดิมด้วยนับความฉลาดความเก่งเนี่ยเก่งจริงแต่ว่าชอบไม่ชอบเนี่ยอีกเรื่องนึง